หนึ่งเทคนิคของบอสออนสำหรับการปลดหนี้แล้วมีเงินเก็บนั่นก็คือการที่บอสออนเนี่ยสำนึกรู้คุณในใบแจ้งหนี้ของบอสออนเทคนิคง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยทำในชีวิตเลยก็ได้นั่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใบแจ้งหนี้ออกมาตอนที่บอสออนเป็นหนี้บัตรคุณอีตอนนั้นบอสออนก็ได้รู้แล้วว่าการที่เราจะหาเงินเพิ่มมันคือทางในการที่จะทำให้เราปลดหนี้ได้เร็ววันแต่สิ่งหนึ่งที่มันช่วยผลักดันนั่นก็คือการที่ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งหนี้ของบัตร E มาเมื่อไหร่บอสออนจะกล่าวสำนึกรู้คุณกับใบแจ้งหนี้ใบนั้นที่มันทำให้บอสออนเนี่ยได้มีเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงช่วงที่บอสออนได้รับเงินมามันช่างสุขแสนสบายและขอบคุณหน่วยบริการที่เขาทำการกิจการในการเดินเรื่องให้การกู้ยืมเงินครั้งนั้นมันผ่านพ้นไปด้วยดีและที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่บอสออนได้จ่ายเงินชำระหนี้ค่อยๆหักหนี้ออกไปบอสออนขอบคุณขบวนการในการที่เขารับชำระเบี้ยและขอบคุณกับเจ้าหน้าที่พนักงานที่เขาบวกลบคูณหารทำให้บอสออนเนี่ยเงินจากหนี้ตรงนั้นมันลดลงลดลงสุดท้ายมันก็หมดภายในระยะเวลาสองเดือนเพราะการสำนึกรู้คุณกับใบแจ้งหนี้และการขอบคุณสำนึกรู้คุณกับพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรวมถึงเจ้าของกิจการที่เขาเอาเงินมาให้เราไปใช้ในช่วงที่เราลำบากและสุดท้ายแล้วเราปลดหนี้ได้เราก็มีความสุขและรู้ไหมการใช้วิธีนี้เทคนิคนี้ในการขอบคุณใบแจ้งหนี้มันเป็นเทคนิคในการดึงดูดเงินมาให้กับเราลองเอาวิธีนี้ไปใช้หรือถ้าใครยังไม่เคยลองใช้ลองเอาไปดูนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยล่ะ Love you.